วันเนี้ย ผมจะพามา ดูการดัดโช้คแผงคอสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นของรถ Yamaha freego นะครับคันเนี้ย ผมยังไม่เห็นหน้าตารถเป็นยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยครับดูท่านสังเกตดูโช้คอันนี้ดีๆนะครับ โช้คมันคดมาข้างหน้าแต่แผงคอมันคดไปข้างหลัง เอ่อคนที่เขาเอาแผงคอมาส่งให้ผมอ่ะ อาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขากลับโช้ค ให้หมุนจากหลังมาข้างหน้า อาจจะใช้ชั่วคราวไปก่อนก่อนจะส่งมาดัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าเมื่อมาถึงผมแล้วอ่ะ มาผมดัดไม่ได้ครับสภาพเนี้ย ผมจำเป็นต้องหมุนโช้คอ่ะให้มันกลับไปตามสภาพที่มันเป็นอ่ะ คือให้มันมันมันคดไปตาม ตามสภาพที่ก่อนจะก่อนจะเอามาให้ผมอ่ะ คือให้เป็นเดิมๆเลยตอนที่มันชนอ่ะ พอพอพอผมกลับแล้วมันจะเป็นสภาพแบบนี้ครับเนี่ยครับ สภาพเดิมๆที่มันมาก่อนก่อนที่ ก่อนจะรื้อครับก่อนจะรื้อรถมันจะเป็นสภาพแบบนี้เลยเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นเป็นตัวเดิมเลยครับเนี่ยครับ เออโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะดัดมันยังไงกันดี เนี่ยครับสภาพแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผม พามาดัดหยาบก่อน เดี๋ยว ลองดูนะครับตัวนี้มันค่อนข้างจะยากสักหน่อยครับ เผื่อเผื่อเป็นแนวทางสำหรับ ร้านที่มีแท่นอัดไฮดรอลิกแล้วอยากจะดัดเองนะครับ ลองดูผมใช้อะไรรองนะครับ ผมจะใช้ไม้รองก่อนแล้วใช้เหล็กทับไม้อีกทีครับ เพราะว่าที่ผมใช้ไม้รองเนี่ย มันไปโดนตำแหน่งหัวน็อตพอดีเวลาเรากดอ่ะ อืมถ้าเกิดเราไม่ใช้ไม้รองอ่ะ เวลาเราดัดเสร็จแล้วอ่ะหัวน็อตมันจะจะไม่สวยมันจะมีรอยนิดนึง แล้วทำให้ประแจที่จะขันขันไม่ได้ ประแจเบอร์สิบสี่เราจะใช้ขันน็อต ล็อกแกนโช้คมันจะขันไม่ได้ครับ แล้วน็อตมันจะไม่สวยด้วย ดูตำแหน่งจุดรองนะครับจุดรองจุดกด ว่าผมรองตรงไหนกดตรงไหนนะครับ มันต้องค่อยๆดัดไล่ไปแล้วก็ดูดูหน้างานไปนะครับ ถ้ามันไม่ได้ต้องขยับจุดรองขยับจุดกดเอานะครับ เนี่ยดูตำแหน่งหน้างานก่อน อันนี้มันค่อนข้างจะยาก นิดนึงครับ เพราะมันเป็นเยอะ แล้วก็เขาก็กลับกลับแกนโช้คมาด้วย พวกนี้มันหน้างานอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวดูผมจะค่อยเลื่อน จุดรองเลื่อนจุดกดไล่ไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนตำแหน่งจุดกดใหม่นะครับ นะครับผมจะย้ายจุดกดแล้ว ย้ายจุดกดมาอยู่ตรงนี้แล้วไปอยู่ตรงแกนโช้คแล้ว ตัวนี้มันไม่มาจริงๆปกติตำแหน่งปกติแล้วตำแหน่งเนี้ยผมจะไม่กดนะครับเนี่ย เราพิจารณาจากหน้างานแล้วมัน มันไม่ได้จริงๆครับ ก็จำเป็นต้องใช้ไม้บากร่องนะครับไม้บากร่องเป็นรูปแกนโช้คแล้วก็มา ก็เป็นตัวรองนะครับตัวรองก่อนจะเอาเหล็กกดทับอีกทีนึง ดัดไป ก็เช็คไปครับวัดไป วัดแนวแกนโช้ค-แผงคอไปด้วยครับ เนี่ยครับวัดแนวแกนโช้ค-แผงคอแบบนี้ครับ ก็ ค่อยๆดัดค่อยๆไล่ค่อยๆนวดไปนะครับ แต่ตำแหน่งจุดรองด้านล่างครับผมย้ายแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยผมเปลี่ยนตำแหน่งจุดกดใหม่แล้ว มันต้องค่อยๆไล่หาไปครับค่อยๆย้ายไป โอเคครับเมื่อมันพอดูได้แล้วเดี๋ยวเรามา เช็คกันครับเช็คน็อต ล็อกแกนโช้คด้วยครับ เช็คเวอร์เนียร์เช็คระนาบเช็คฉากครับเช็คหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะวางแผนกันจะไปไหนต่อ เมื่อเช็คแล้วเราจะวางแผนในใจได้แล้ว เมื่อเราวางแผนไว้ในใจแล้วว่าจะเอาอะไรอย่างไรต่อแล้วเราก็ตามเครื่องมือวัดเลยครับเครื่องมือว่าไงว่าตามนั้นเลย บางทีผมก็เช็คแล้วเช็คซ้ำนะครับ ทีเช็คซ้ายทีเช็คขวาที ไม่แน่ใจกลับมาเช็คซ้ำมาวัดซ้ำอีก บางทีก็ เอ๊ะทำไมเช็คแล้วมัน เหมือนกับ มันคาใจยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก อาจจะต้องเช็คหลายรอบเลยครับ เรารู้แล้วเดี๋ยวเรามาดัดฉากกันฉากไม่ได้มันถูกเข้า ดัดทางหน่อยนึง อืมผมผมดัดทางแบบนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือช่วยครับดัดทาง ดัดไปวัดไปครับดัดใส่ก็วัดวัดใส่กระดัดดัดใส่ก็วัดอยู่ครับ ให้เครื่องมือบอกเราครับ เช็คดูครับเช็คฉากกับด้วยเวอร์เนียร์ด้วยก็ได้ครับหรือเช็คฉากด้วยฉากก็ได้ เวอร์เนียร์เป็นการ recheck นะครับ อันนี้มันจะ ยากอยู่สักหน่อยครับ ใช้ไม้รองก่อนนะครับก่อนจะกด หัวน็อตมันมัน มันจะได้ไม่เสียครับมันจะจะได้สวย วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเช็คกันดู ฉาก ฉากกับเวอร์เนียนี่คือตัวเดียวกันนะครับวัดวัดอันเดียวกันเลย วัดฉากอย่างเดียวไม่ได้หรือวัดเวอร์เนียอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องวัดสองอันรวมกันให้ได้เท่ากันเลย ให้ได้ค่าเดียวกันเลย ฉากเป็นตัววัดครับแต่เวอร์เวอร์เนียเป็นตัว recheck recheck ฉาก แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้ค ได้แล้วนะครับแต่ว่าแกน แกนแผงคอมันคดอยู่หน่อยนึงคดตรงปลายเดี๋ยวเรา มาแก้ ปลายของแกนแผงคอนิดนึงครับ นานมากเลยจะดัดสักครั้งนึงแกนแผงคอ แกนแผงคอเนี่ย ปลายแกนแผงคอเนี่ยนานๆจะดัดดัดไม่ค่อยดัดครับ แต่หลักการเดียวกันครับให้มันตรง จาก center ออกไป บางทีก็เล็งด้วยสายตาไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งจุดรองนะครับมันโดนเกลียวพอดีครับ ไอ้จุดกดไม่ใช่จุดจุดรองจุดกดครับโดนเกลียวพอดีเลย ผมใช้ซูเปอร์ลีนนะครับรองกด เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูอีกหนึ่งรอบครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คนะครับ ได้หมดแล้วนะครับเหลือฉากของแผงคออย่างเดียวครับ เดี๋ยวเราไป ดูการดัดฉากของแกนแผงคอกันนะครับ ขั้นแรกเลยเอา แท่นดัดแกนแผงคอขึ้นมาก่อน จบนี้ก็จบจบอันนี้ก็จบแล้วครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับนี่รายการสุดท้ายแล้วฉากของแผงคอ จำไว้ด้วยนะครับว่าเยอะหรือน้อยเราจะได้ กะกะเอา เช็คดูครับ ถ้าได้แล้วก็มาหันมากลับมา recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดครับ ฉากของโช้ค เวอร์เนีย ระนาบ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ